มันก็กล่าวไปแล้วนะเมื่อตอนรับเข็มรับอะไรแต่ตอนเย็นที่ก็คิดว่าถ้าจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งก็คงจะต่อเนื่องว่าค่ำคืนวันนี้สำหรับช่วงความสุขเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนพนักงานได้จัดหรือมอบให้กับพี่ๆเขาที่จะเกษียณอายุ ในช่วง 30 กันยานี้นะครับก็เป็นการแสดงออกซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของทุกภาค ในความเป็น PA ของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็แสดงออก ในโซนของภาคอีสานเรานะครับซึ่งตอนเย็นเนี่ย ก็ทุกท่านก็จะเห็นว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวเนี่ยรู้สึกว่าผมก็จำอายุคนไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้ทักผมคิดว่าอ้ำพัชราภามานั่งอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ตอนเย็นนะก็เห็นคนหนึ่งผมคิดว่าแต่ ใครนะณเดชน์นะณเดชน์สองอ่ะ คนขอนแก่นพอดีเลยก็เลยเอ๊ะผมว่ามันสวยๆงามนะนี่คือความชุ่มฉ่ำความรู้สึกที่มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะซึ่งแม้จะมีเวลาเพียงแค่เสี้ยวเพียงช่วงหนึ่งเนี่ยแต่ผมคิดว่าสิ่งที่เพื่อนพนักงานแสดงออกต่อพี่ๆที่ จะ เกษียณอายุไปเนี่ยนะครับเป็นการแสดงออกที่ดีงามซึ่งสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ก็ถือว่าเราก็คงจะรักษาต่อไปในรุ่นต่อๆไปและสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าช่วงหลังปี 68นะเนี่ยจากที่ดูสถิติเนี่ยคนจะน้อยกว่านี้เยอะคนจะน้อยกว่านี้เยอะ นะครับเพราะจะทิ้งช่วงกันพอสมควรนะฮะสำหรับ ค่ำคืนนี้ตั้งแต่เดินออกไป เดินดูอาหารการกินก็เป็น signature ของแต่ละจังหวัด แต่ละเขตจริงๆนะฮะเพื่อจัดเตรียม อาหาร เลิศรสเนี่ยประเภทว่า ผู้หญิงนี่ดูแล้วเหมือนกินไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกว่าผู้หญิงยืนกินอยู่มากกว่าเขาเลย <laughs> ผม ก็ไม่แปลกใจฮะเพราะว่าด้วยความผมเองก็อยู่อีสานกลับมาที่นี่เนี่ยตลอดผมคิดว่ากลับมาก็เหมือนกลับมาอยู่หรือทำงานที่ อีสานนะครับผมก็คิดว่าเกษียณผมก็มาอยู่อีสานแถวเนี้ยใครอาจจะเห็นผมเดินต๊อกต่อยต๊อกต่อยทำกับข้าวขายอยู่แถวตลาดไหนก็รอดูกันแล้วกัน นะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยก็คือทำอะไรตัวเองมีความสุขกายสุขใจทำไปเถอะฮะทำไปเถอะแต่ด้วยความที่ไม่ได้ที่คิดถึงน้องๆเขาเนี่ยกลับไปที่สำนักงานเขตสำนักงานจังหวัดที่ท่านอยู่เนี่ยผมคิดว่า น้องๆเขาเนี่ยยินดีต้อนรับและคิดว่าห้องหนึ่ง สำหรับที่จะต้อนรับพี่ๆเขาเนี่ยจริงๆผมฝันที่อยากจะให้ เป็นจริงๆนะตั้งแต่ผมไปเป็นเขตที่อยุธยาเนี่ยผมคิดว่าเริ่มต้นแล้วผมพูดที่ไหนผมพยายามจะยกเป็นตัวอย่างในการที่จะพัฒนาสิ่งที่จะเป็นจุด meeting จุดต่อสำหรับคนที่เกษียณกับไม่เกษียณแม้กระทั่งไปเป็นผู้ว่าเนี่ยมูลนิธิสายใยไฟฟ้าเนี่ยท่านคงอาจจะเพิ่งได้ยินตอนนี้นะมูลนิธิสายใยไฟฟ้าจดทะเบียนเนี่ย จะอยู่ตั้งอยู่ที่ชั้น2ตึก LED ที่โรงอาหารเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคนเกษียณกับเพื่อนพนักงานอยู่ และตรงนี้จะคิดว่าจะทำคุณประโยชน์ให้กับพนักงานที่เกษียณไปแล้วที่เกษียณไปแล้วจะทำอย่างไรเนี่ยปีนี้จะเป็นปีแรกที่เป็นจุดที่จะเคลื่อนไหวซึ่งตอนนี้ท่านรองผู้ว่าอดีตรองผู้ว่าท่านชินสนีฮะท่านเป็นประธาน ดำเนินการอยู่นะครับเรื่องชื่อมูลนิธิสายใยไฟฟ้านะครับสายใยไฟฟ้าและเดี๋ยวเราดูว่าการขับเคลื่อนจะได้เป็นไปตามใจผมหรือเปล่าแล้วผมยินดีสนับสนุนทุกอย่างเลยนะที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนพนักงานเนี่ยซึ่งวันนี้เอง ค่ำคืนนี้เองความสุข ความสนุกที่พี่กับน้องได้มาพบปะที่พี่กับน้องได้มาเมาส์ ที่พี่กับน้องได้มาชนแก้วอะไรจะขนาดนั้นนะครับด้วยงาน